We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something very deep inside us, the major and the minor, were like piano keys. You played for me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว PROJECTOR OUTLET ครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับนะครับ ตัว Wireless Share ของ MAXHUB นะครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวที่อยู่ในกล้องเลยนะครับ รุ่นก็จะเป็น MAXHUB นะครับ UC S10 นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็น Wireless Share นะครับ แล้วก็มี Android ในตัวนะครับ เป็น Android 8.0 นะครับ มีกล้องให้ด้วยนะครับ กล้องนี้เป็น 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับผม มุมกล้องนะครับ มุมกล้องอยู่ 120 องศานะครับผม ใต้เครื่องก็จะมีที่ยึดกับขาตั้งกล้องหรือว่าเป็นเพจที่บนหลังทีวีก็ได้นะครับ ช่องต่อการใช้งานนะครับ ช่องต่อการใช้งานก็จะมีให้มีเป็น อันนี้เป็น HDMI ครับผม ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ก็ปุ่ม AUX ครับ เป็น in out นะครับ เป็นพอร์ต USB ครับ ตัว host นะครับ เป็น 3.0 นะครับ USB 3.0 ช่อง LAN นะครับ ต่อเข้ากับระบบอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราเตอร์ในองค์กรหรือบ้านเราได้นะครับ แล้วก็ USB Type C ครับ USB Type C ก็ต่อไปเข้าคอมเป็นหัวกล้องก็ได้นะครับ แล้วก็มีที่เสียบอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 3 แอมป์ครับผม ก็คือมี Android 8.0 ในตัวนะครับ ก็ลงสามารถโหลดแอปนะครับ ที่เป็น .apk นะครับ มาลงนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ install ลงได้เลยนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับ ตัว USB นะครับ USB สามารถเพิ่ม hub ได้นะครับ เพิ่ม hub นะครับ อันนี้เป็น hub ที่ผมใช้อยู่นะครับ hub ก็เอาไว้แชร์พวกรูปภาพจาก thumb drive นะครับ หรือว่าเพิ่มพวกนี้ฮะ พวกคีย์บอร์ดนะครับเข้าไปนะครับ สามารถเพิ่มคีย์บอร์ดเข้าไปได้ ถ้าคีย์บอร์ดมาพร้อมเมาส์เป็นเมาส์ไร้สายอย่างนี้ก็เพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือผมมี hub แล้วก็ผมต่อไว้แล้วครับผม ต่อ hub ที่เป็น ตัว receiver ตัวรับสัญญาณของ ตัวแป้นคีย์บอร์ดนะครับ กับเมาส์ตัวนี้ครับของ Logitech นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ ผมต่อไว้อยู่นะครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงเนี่ย ผมต่อเป็น ตัวนี้จะเป็น USB ตัวนี้ครับ USB receiver นะครับ USB receiver ของเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็น ลำโพงนะครับ MAXHUB นะครับโค้ดรุ่นเป็น BM21 นะครับ เป็นทั้งลำโพงในตัวนะครับ แล้วก็เป็น ทั้งไมค์นะครับในตัวนะครับ เป็นแบบบลูทูธนะครับ มี ถ้าเกิดตัวไหนนะครับ ถ้าเกิดไม่มันไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ ที่เป็นสัญญาณบลูทูธนะครับ เราจะใช้ตัว receiver นี่ครับ ไปเสียบนะครับ เสียบที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเครื่องเล่นอื่นเราก็ได้นะครับ มันจะ sync อัตโนมัตินะครับ เปิดแล้วเราก็เอาไปเสียบที่ตัวหัวกล้องนะครับ มันก็จะ sync กันอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลองประชุมกันให้ดูในส่วนของ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมแยกนะครับ ตัวนี้มา 1 ชุดนะครับ มีอะแดปเตอร์ มีสาย HDMI มาให้นะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับในชุดนี้นะครับ ในส่วนของรีโมทนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ว่าเปิดปิดเสียงแล้วก็ตั้งค่าเมนูนะครับ หน้าตารีโมทเป็นแบบนี้นะครับ สามารถตั้งมุมกล้องได้ 10 มุมกล้องนะครับ แล้วก็ซูมได้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะซูม หัวกล้องตัวนี้นะครับ ซูมได้นะครับ มันสามารถที่จะซูมได้ แล้วก็ มีโปรแกรมที่เป็น MAXHUB Share นะครับ เป็นเฟิร์มแวร์แบบฟรีนะครับ มาให้นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์แบบฟรีนะครับ สำหรับตัวนี้มีไมค์นะครับ สามารถรับได้ที่ระยะ 8 เมตรนะครับ ไมค์6ตัวนะครับ ลำโพงในตัวนะครับลำโพงในตัวมีให้ 10 วัตต์นะครับ แล้วก็ยังเป็น ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ได้ด้วยนะครับ ก็คือจะต้องเข้าไปตั้งค่าเมนูนะครับ สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ด้วย share screen นะครับ แชร์หน้าจอพร้อมกันได้4หน้าจอนะครับ ใช้โปรแกรมที่เป็น ซอฟต์แวร์ของ MAXHUB Share นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือทางเรานะครับได้ลงนะครับ โปรแกรม Zoom ไว้เรียบร้อยก็คือสามารถต่อออกไปนะครับ จอมอนิเตอร์เนี่ย แล้วเราก็สามารถที่จะ คุยประชุมได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพในการบรรยากาศในการประชุมอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้นะครับกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็โปรแกรม Zoom ในตัวนะครับ แล้วก็ต่อสาย ตัว HDMI นะครับ ออกไปจอมอนิเตอร์นะครับ คุยผ่านนะครับ ตัว ลำโพงเจ้าบลูทูธตัวนี้นะครับ กับไมค์นะครับ เพราะว่าลำโพงตัวนี้ก็เคยทดสอบไปแล้วก็เสียงดังดีนะครับ แล้วก็มีไมค์อยู่รอบตัวเลยนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับ สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับผม ก็เป็นยุค ที่แบบว่าต้องประชุมออนไลน์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ สำหรับใครที่จะเลือกใช้กล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแชร์นะครับ แชร์จากหน้าคอมตรงนี้นะครับ ที่ให้ใส่รหัสเมื่อสักครู่นะครับ เข้าไปที่ การประชุมของเรานะครับ วิธีการนะครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก share screen นะครับ มันจะถามว่า อนุญาตไหมนะครับ เราก็อนุญาตครับ ต้องเปิดนี้ด้วยอ่ะ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้าจอของ MAXHUB ตัวกล้องนะครับ จากนั้นเรามาใส่โค้ดเมื่อสักครู่นะครับ จากตรงนี้นะครับ ที่ผมใส่โค้ดไปแล้วนะครับ แล้วเราก็คลิก to share เลยนะครับ อันนี้มันก็จะมาโชว์ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโทรศัพท์ ของพี่เขานะครับ ก็จะเห็น หน้าจอคอมผมนะครับ ก็คือเป็นการ share screen นะครับ โดยที่ผมไม่ได้ต่อสายอะไรเลยนะครับ ก็คือแชร์ผ่านตัว wireless นะครับ ตัว MAXHUB ตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นไวเลสในตัวนะครับ พร้อมกล้องประชุมนะครับ เสียงมันกล้องเนาะ กล้องจากเครื่องพี่ป่ะ <laughs> เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ก็ทวนอุปกรณ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นภาพนะครับ เท่าที่เห็นภาพอยู่นะครับ มี จอนะครับ มี MAXHUB UCS 10 นะครับ ที่เป็นไวเลสกับกล้องในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ต่อฮับนะครับ ต่อฮับ มีเมาส์ มี USB ทำไดนะครับ มี receiver Bluetooth ต่อผ่านสาย HDMI ขึ้นมานะครับ หน้าจอคอมที่ผมแชร์นะครับ คอมก็คือโน้ตบุ๊กนะครับ ลงโปรแกรม MAXHUB Share นะครับ โดยไม่ต้อง ใช้สายเราก็ร่วมประชุมได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว อีกตัวหนึ่ง เอาไว้ไกล เป็นการแนะนำแบบ movement ครับ มี MAXHUB BM21 ครับ เป็นลำโพงพร้อมไมค์รอบทิศทางครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ